สวัสดีครับ วันนี้พ่อบ้านนะครับจะมารีวิวตัวสินค้า เรียกว่า spa เท้าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ไม่สามารถไปที่ spa ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ homespa กัน ตอนนี้เราซื้อของจากยี่ห้อแบรนด์ benbo benbo Thailand นะครับ ราคา ดูอ่ะให้ดูเอง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท โอ้โห โคตรถูกมาก ๆ ได้โปรโมชั่นอ่ะผมลืมโชว์ไป เมื่อกี้มีโปรโมชั่นส่วนลดนะเนี่ย อ่า ลดไปร้อยหนึ่งอะครับ ส่งฟรีแล้วก็ลดอีกต่างหากเห็นไหมครับนะส่งฟรีแล้วก็ลดอีกห้าสิบบาท สินค้าแกะกล่องแล้วมันก็เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆกันนะอ่ะขยับกล้องไปดูใกล้ๆ ตัวนี้เป็นตัว spa เท้านะครับ ตัวนี้ในกล่องนี้เพิ่งแกะมา นี่ด้านหลังนี้นะ กล่องแกะมาในกล่องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตอนแรกคิดว่าหม้อหุงข้าว เอ๊ะเหมือนหม้อหุงข้าวมากเลยอะ นี่ ตัว spa เดี๋ยวผมเล่นกล้องดีกว่าถือดีกว่าง่ายกว่าอ่ะ